นี่นะคะเรามาสร้างบ้านนะคะ วันนี้วันดีนะคะ ร่วมขึ้นสร้างบ้านเสาเอกเสาโทให้ป๋องแปงนะคะนู่นลูกสาว ลูกสาวอยู่นู่น นี่นะคะ คุณแม่ นี่คนเฒ่าคนแก่มารอแล้ว <laughs> ตาแกแกงานเยอะไง แล้วแกไปไกลด้วยอ่ะหกสิบเจ็ดสิบกิโลจะมาถึงเราง่ายไหมอะตอนแรกแกนัดเราคิวแรกบอกว่าตั้งแต่หกโมงเลยนะ โอเคเราก็เตรียม โทรไปเมื่อกี้บอกว่าไหน มาเส้นสำโรงทาบก่อนก็ว่า นั่งกินขนมจีนรอสวัสดีนะแม่เลยยังไม่ได้นอนแม่โมซาแม่สาวอดหลับอดนอนรอ
ว่ามีอีกสองอัน
ขอบพระคุณเด้อคุณแม่จ๋าวันนี้นะคะเนี่ยทุ่งนาอันเรียกว่าอะไรนะคะคุณแม่เดอะเบสทุ่งนาอันเวิ้งคว้างอะไรก็เรียกว่าอันอะไรนะอันเวิ้งว้างของเรา <laughs> ลูกสาวอยู่นี่มีอันนี้เลยแม่เล่นดิน มีความสุขเขาละดินมันยังต่ำอยู่ไหมมันต้องถมเพิ่มแปงแปงปองแปงสวัสดีจ้าไหนลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อนโอ้สวัสดีค่ะอีกสวัสดีค่ะอีกสวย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 เออสวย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 สวัสดีคุณพ่อคุณแม่จ้ามาเด้อท่านไหนจะร่วมสร้างบ้านให้หนู <laughs> ท่านไหนจะมาร่วมสร้างบ้านให้หนูนะคะ วันนี้วันดี วันนี้วันดีตั้งเสาเอกเสาโทนะคะ มีความสุขและแม่ได้เล่นดินอู้อู้ได้เล่นดินอ่าไถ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 อาจารย์มาเที่ยงจ้าลูกพี่นะไปนะจูดุมให้แล้วตะเวนะไปนะเลยจีเลยปองแปงปองแปงมีความสุขเลย มีอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่ในท้องไหมลูกว้าวกันเกลา <laughs> กันเกลามาแล้ว <laughs> นู่นนะคะกันเกลาเพื่อนกันเกลาก็มาแล้วนู่นนะคะกันเกลาสวัสดีจ้าหน่อยเร็วกันเกลาสวัสดีค่ะหน่อยกันเกลานี่นะคะกันเกลานะคะ มาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมตั้งเสาเอกเสาโทให้ป๋องแปงนะคะนี่เพื่อนของเพื่อนป๋องแปงมาแล้วนะคะ เชือกแรกเลยนะคะกันเกลากันเกลามาแล้ว นี่นะคะ รอดูเชือกต่อไปจะเป็นใครเอ่ย นะ เรียกหากันแล้ว มาใกล้ๆกันหน่อย มาใกล้ๆกันหน่อย ป๋องแปงบอก กันเกลามาเชือกแรกเลย เตรียมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราไม่มีที่อยู่แล้วแดด ตายายจุดแท่งไงเนี่ย เปิดตายายเทบังคันล่ะ ไม่รู้ตายายตายายรู้หรือเปล่า โอ้ตายายเขาจะไปบ้าน คล้ายสมนึกมั้ง นี่นะคะคุณแม่ ตรงนี้ยังว่าง ทานขนมจีนเด้อแม่ เดี๋ยวขนมจีน ย่าแกมารอตั้งแต่ <laughs> อาจารย์บอกว่าหกโมงเนาะ พวกเราก็เตรียมไว้ เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว โทรไปเมื่อกี้ตาบอกว่าแกไปนู้นสำโรงทาบก่อน เห็นบ้านเรามันยังมืดอยู่ เพราะว่ามันหน้านี้มั้ง อ้าว อยู่นี่เหรอ
ฮะ
อยู่ไหนดูแล้ว
อยู่ไปอยู่ไป
อ๋อเหรอ
สิ้นเดือน
ขอบคุณครับ
เออไม่ได้ลง
เออ ตัวอังกล่าวอังกล่าว
บูดึงเป็นตกแต่สะเตือนไว้นะนั่นแน่
ไปตบต้นจะว่าบีบี
เออไปไปตกอยู่มา
ไปจับไป
ดาวอ้อยในตู้เลย
ก็น่านึกกัน
อ๋อแล้ว
มาแล้ว ฮะ แน่นเจีย
เลียด
เปลี่ยน
ไอ้หมอมันก็ต้องใส่มัน
อ๋อเปลี่ยนอดุง
เหนียวอะไรไปแล้วเนาะ
นั่นต้องมาตันในทางตัวน่ะเจ็ดโมง
อ่านี่ไอ้รู้ละรู้ว่า
อาจารย์เอาไปนัดหกโมงเสนอโทรที่ตุนให้กดสำโรงทาบแล้ว นั่นต้องมาตันทางตัวแล้วอยู่ต่ำให้ง่ายกะ
แต่ไง
เลยเลยละสำรองตา
นากี้ฮะ
ไอ้เปรียดเนี่ยมันก็เปรียด
ไปโบ เป็น
เออเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนตัวเอง ครีมไปเอากล้วยสุกมาครีม ขนซาเล้งขนผลไม้มานี่ด้วยเลย
เอาไปต้นกี่กี่ชอบเอาต้นยี่เตะไปยี่เตะกันไปไปคุย
ชอบกินนะหมูแบบต้มกินนะ
ครับ นี่เลยเลยเลย
ไอ้วะยังว่าจำ
น่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป ผลไม้ มันจะมาไล่ขายตรงนี้แหละเออ ขนขึ้นรถมาเลยคนรถคันไหนอะ เอากล้วยมาด้วยเนี่ยยายเขาจะใส่
เออเออเปลี่ยนก็นั่งไม่เปลี่ยน
ดอกไม้ด้วยห้าคู่ครีมแล้วก็ข้าวต้มอยู่ไหนข้าวต้มปะดุงนะ
กูลูกเด็กเท่า กูไปรถสลิงกี่เสือเองไอ้
ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มหนึ่งเข่งอะ ประมาณห้าร้อยกว่ามัดบ่ ในมัด
เออเออ
ประมาณนู้นนะ
อร่อยแต่กูนึงเข่งมือเข่งอะนะไอ้เข่งเจ๊
โอเคลงมุเท่านะป้าลงมุเท่า
กูลงมุเท่า ข้าวต้มกูลงมุเท่าตั้งไอ้รถสลิงเจ๊ กูลงมุเท่า สลาสลา
ไม่ได้มอไซค์เราจะไปได้
มอเตอร์ไซค์นั่งไอ้จุบืน ตั้งไอ้รถสลิงจี้
ผลไม้ก็ต้องเอามาเยอะๆผลไม้
มันก็ไอ้รถจี้
ไอ้ผลไม้จะนึ่ง
ไอ้รถปิกอัพมันก็ตุกตัวเอง
เออฮะก็ พวกขี่ตึกมาสลิงเองจู
ไอ้แกนไอ้แกนลบจะเลิกบ่เนี่ย
เต้
มันมาแล้วมันพาเพื่อนไปไหนดอกขั้นสามคัน
ไอ้ก็แบบไหน
อะไรยิงเลยเตะเนาะ
ก็ได้
แกน
ที่กัน อะไรฮะตะใบ
ที่หน้าป้าที่มอบตันไงใบมันปลอน
กระเด็ด
เอาใหญ่จี้บัตันรถ
ที่บตัน
กระเด็ดอันนี้
รอพอดี รถแบบจิ้มน้ำมัน
ก็ได้ก็นักกับมอ
ไอ้ที่มอ
พอดี
กระเด็ดยิง
คาเน่ารถไอ้จิ้มน้ำมันฮะ
กระเด็ดยิงวันนี้กับบุญเลอะบบุญได้เนี่ยเตะกับเลอะบุญทำไมเนาะเออมาละเลอะบุญแล้ว
มาหลายแล้วเนี่ย
เออขณะกวงมาบวยเด็กอีกก็ครั้งดิมา
เซมินิตนักเตะ
ฮะ
ฮะเออ
ตัน
เตไอ้อันนี้ไอ้เบาบื้นเต
ก็เสร็จให้เออ
เซมินิอุตัน
ฮะก็รอไอ้ว่าบุญกลัว
เออมันก็เราเออ
ไอ้ก็รอเออไอ้เอาแล้วกลัวลงบาท
ไอ้กูหน้าเนี่ย เตทาตุ้ม
เออกูทาตูมาจำจีดวงเพชรกันแน่ไม่ไม่เข้มไปก็จำบ่บุญเออคือบ่สบายใจคือบิดบักละกันแน่ เพราะไปบ่ติตะหมอมอละไปเนี่ยก็นะไป กลัวน่าดุนนะว่านะไปนะไปจู
จบที่คุณลงแพทย์ป่ะนะ
เตโรงพยาบาลตาตุ้ม ที่ท่าตุ้ม ที่ท่าตุ้มย่องหาเนาะจังคอยที่ท่าตุ้มไปที่ท่าตุ้มอ่ะกูแน่เลย มันจะแบบให้กระเด็ดยิงบ่แน่หอนลึกบ่แน่หอนบ่
ร้อนที่บัตันไงใบ
บ่บิด
ก็ง่าย
มอเตอร์ไซค์จิ้ม
เออเออกะบูเลิกเลิกซะ
มอเตอร์ไซค์จิ้มน้ำมัน
จิ้มน้ำมันกว่ากลางทางยาย
ไอ้จิ้ม อันนี้ไอ้เลิกซะเลย
ดึงอีกดึงแม่อาเบอร์
ไอ้นั่นก็มาเวลาชงกระบือกับกะละตีสามตีสี่ในลูกมัน
อันนึงแหละยิง เออ อันนึงแหละเออคือหาไอ้ก็ยิง
ไอ้กัดไอ้กัดม่วงที่เต
ยายทวดสวัสดีค่ะยายทวดแม่มีว่าสวัสดียายทวด
นั่นกี่เนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs>
ไปไอ้นั่นก็มันเวลาสำเนียง
เออฮะบางที แม่เข้มก็เราให้กระดองต้มชามก็อุสลาเนาะเราก็
แม่ปือกับบุญกลัวแม่
ขี่รถจี เต้ ก็อย่าสู้
ไปจีกลัวยะโส
เราจีไปอีน้องแน่ก็แล้วขณะขี่รถยามจู้ <laughs> จำมอดินเหลืองเนาะยามจีจำมอดินเหลืองนี่เนาะ
เห็นนะ
โอ้ยชิรถจะบอย
เออ